สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ ตอนนี้นะคะก็ของจากแฟนคลับที่ประเทศไทยนะคะ ส่งมาให้นะคะ ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ กว่าจะมาถึงนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อ่ะ พี่เขาส่งมาโห อาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ส่งมาจากที่นครปฐมหรือเปล่า แล้วก็ส่งมาแล้วก็กว่าจะมาถึงที่นี่นะคะโห ประมาณ อาทิตย์กว่านะ เพราะว่ามันติดอยู่ที่ท่าขี้เหล็กนะคะ2 วัน 3 วัน 3 วัน 4 วันนะคะ ก็เป็นอาทิตย์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าของข้างในจะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปลุ้นพร้อมกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ แกะเลยนะคะ เอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น จะมีอะไรเนาะ ติ้ง ก่อนจะไปดูนะคะ ก็กด Subscribe น้องใหม่เชียงตุงก่อนนะคะ เราไปดูพร้อมกันว่าจะมีอะไรอยู่ในนี้ อย่างแรกต้องขอขอบพระคุณพี่ๆนะคะ แฟนคลับจากประเทศไทยนะคะ ที่ส่งของมาให้นะคะ ที่เป็นธุระให้เนาะ ต้องขอบคุณมากๆ อะไรเนี่ย ปุ๋มๆเนี่ย อะไรเนี่ย ระเบิดเหรอ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ระเบิดนะคะ อันนี้โห เท่าหัวเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ จะเป็นอะไร ไปดูก่อนนะคะ ไปดูก่อน พี่เขาแพ็ค โอ้ยต้องฉีดยาฆ่าเชื้อก่อนเนาะ ฉีดยาฆ่าเชื้อก่อน เราไม่รู้ว่า โควิดอะติดมาด้วยเปล่า <laughs> อันนี้ฉีดป้องกันไว้ก่อนนะคะ โอเคนะคะ ตายหมดแล้ว โควิด นี่ค่ะ แต่ พี่ๆทุกคนดูนะคะว่าเป็นอะไร ให้ทายเป็นอะไร เป็นลูกอะไรเนี่ย ใหญ่เท่าหัวใหม่เลยนะคะ เกือบนะคะ เกือบเท่าหัวนะคะ เนี่ย เท่าหัวเด็กได้เลยนะเนี่ย ปิ้ง โห ดีอยู่นะ ดี ปิ้ง ลูกฝรั่งนะคะ ลูกใหญ่มาก โอ้ รับปากแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังดีอยู่นะคะ หมักฝรั่งเนาะ เพราะว่าพี่เขา แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็แบ่งไปให้น้องคำหนุ่ม นะคะ บ้างนะคะ มีกี่ลูกเนี่ย 3 ลูกนะคะ ทั้งหมด 3 ลูก นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากนะคะ โอ้ใหญ่จริงๆอ่ะ เพราะว่าถ้าพี่เขาแพ็คมาอย่างดีก็ดีอยู่นะคะ เพราะว่ามันไม่โดนอากาศแล้วก็ไม่โดนอะไรอะแล้วก็มันยังไม่เสียนะคะ ดีอยู่ คิดว่ากลัวจะไม่ดีนะคะ เพราะว่ามัน อาทิตย์กว่านะคะอาทิตย์กว่าแล้วกว่าจะถึงที่ เชียงตุงแบบนี้นะคะก็ท่ารถก็ไปเอาที่เมื่อกี้ก็ไปท่ารถ เต้นเนวินนะคะเต้นเนวินก็คือเขาจะ เต้นเนวินเขาจะเดินทางอยู่นะคะ อันนี้อะไรนะ อันนี้ถุงเปล่า ถุงเปล่านะคะ ก่อน สีโอ้อันนี้ อะไรเอ่ยอันนี้อะไรเอ่ย อ๋ออันนี้กระชายนะคะกระชายขาวนะคะอุ้ยงอกแล้วอะ อาทิตย์หนึ่งงอกเลยกระชายขาว ที่เขาส่งมาให้นะคะที่แฟนคลับจากประเทศไทยนะคะที่เขาส่งมาให้เนาะ นี่โอ้งอกแล้วเนี่ยเอาไปปลูกได้เลยอาทิตย์หนึ่งงอกแล้วดู แต่อันนี้ของจริงแล้วนะคะที่ใหม่ไปซื้อตลาดนั้นไม่แน่ใจว่าของจริงหรือเปล่าของจริงอาจจะมีนะคะแต่ว่า มันน้อยมากเนาะมันที่เราเห็นนะคะมันน้อยมากเลยที่
เป็นอะไรก็
ส่วนมากจะเหมือนข่าเหมือนขิงเนาะ
对对对，เดี๋ยวมันจริงกันนี่จริง
อันนี้ของเต้นี่อ๋อ
นี่ปกติแล้วนี่มันเป็นแบบกินนี่มันจะน่ะ
มันเป็นเหมือนกิน เหมือนคือประว่าเป็นมาอู้งอกแล้วนะคะ
ไม่ใช่
ที่เขาใส่
ขิง
ขิงมาด้วยนะคะอุ้ยนี่ไง อันนี้เอาไปปลูกได้เลยนะคะเนี่ยโอ้ กระชายขาวที่ประเทศไทยนะคะส่งมาให้แล้ว
ดอกหลงไม่มันปลูกนี่
โอ้ยงอกแล้วอ่ะนี่มันงอกแล้วนะคะต้องปลูกนะคะเอาไปปลูกด้วยนะคะ
โหเอาโห
อุ้ยงอกเยอะมากดู
เอาโหหวังกะ
ฮะ
เอาโหตั้งแต่หวังกะ
เฮ้ยอันนี้มันงอกออกแล้วอ่ะเอ้ยแต่เราซื้อตลาดมีแต่โหแบบนี้นะ เดี๋ยวลองดูก่อน
อันนี้หวังกะอันนี้ตัดหวังกะได้ปลูกกะมันได้ยอดมาทางไหน
โอ้ยเหมือนกันเนี่ย
อันนี้ออกก็หนึ่งก็มีเอาออกกากก็หนึ่งนี่
มันต่างนะอ๋ออันนี้เป็นไว้กินแซ่เอาอันนี้มันปลูกกันเนาะ
มันปลูกนะอันนี้มันไปกินนี่ มันปลูกก็ยังไงมันให้หนูลองทางไหน
ใส่เขา เหมือนกันกินเหมือนกันเดียวเราลงมือสินั้นเหมือน กันไก มันเป็นทางเมียวเนี่ย เนาะ
ใจนะมันใจมันมีมันจะอีก
อันนี้เป็นมีมันนี่เนี่ยเนาะอันนั้นมีน้อยๆอันหนึ่งสองอันก่อย
หวังไว้ก็เอีย15,000นะ
ไม่น่าซื้อเลย ไม่ <laughs> เป็นไรนะคะเราก็ไม่อยากจะกลับไปเอาเรื่องใครนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะก็เราดูก็ต่อไปก็เราก็ไม่ต้องไปซื้ออีกก็แล้วกันนะคะคิดว่ามันแพงเนาะ ตอนนั้นเราก็แบบ อยากจะรู้ว่าที่เชียงตุงมีไหมอะไรเนี่ยแล้วก็เขาก็เอามาดูแล้วเราก็เกรงใจเขานะคะเพราะว่าหมายเป็นคนที่แบบ ปฏิเสธใครไม่ค่อยเป็นนะคะแล้วก็เกรงใจแล้วก็แพงเท่าไหร่ก็เลยต้องยอมซื้ออะไรแบบนี้เพราะว่าพี่เขาแบบโอ้อุตส่าห์ไปขุดถึงที่บ้านมาให้เลยอะไรแบบเนี้ยก็เลยต้องซื้อเราไม่รู้ว่ามันเป็นกระชายหรือเปล่าอะไรเนี่ยตอนแรกหมายก็คิดว่าจะมีแบบนี้อะไรแบบนี้นะแต่ที่จริงอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่แบบนี้มันเป็นหัวนะที่หมายซื้อมาที่กาดหลวงเชียงตุงอะไรแบบนั้นนะเนาะ โอเคนะคะก็อันนี้กระชายขาวนะคะน่าจะหลายโลอยู่พี่เขาส่งมาให้นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะที่ส่งมาให้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือซื้อเองนะคะอันนี้สั่งซื้อเองเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ GoPro นะคะเพราะว่าใหม่ทำ ฟิล์ม ข้างหน้ามันแตกนะคะก็เลยต้องสั่งซื้อใหม่นะคะถ้าไม่สั่งซื้อใหม่แล้วใหม่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยระวังอะไรเนี้ยของก็จะแตกตกแตกง่ายอะไม่ค่อยระวังตัวเท่าไหร่แบบเนี้ยก็แตกก็เลยสั่งซื้อมาใหม่นะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ GoPro ว่าจะมีอะไรนะคะ สั่งซื้อไปก็ประมาณ 1,000 ไม่ถึงนะคะสั่งให้พี่จายสั่งให้นะคะ เฮ้ยอันนี้ขากล้องเพราะว่าขากล้องใหม่มันไม่มี อยากได้แบบนี้นะคะแต่ว่าที่เขาติดมาด้วยอ่ะมันไม่มีนะคะก็เลยต้องสั่งใหม่นะคะ ขากล้อง GoPro ไม่แพงถูกๆเอง นี่อยากได้มีแบบนี้ว่าของใหม่ที่มีเขามีมาเครื่องอ่ะมันไม่มีขาตั้งแบบนี้ ทำไมมันยาวไม่ได้หรอ ทำไมมันสุดแค่นี้อ๋อ คิดว่ายาวไม่ได้หรออะไรเงี้ย เอ๊ะสุดแค่เนี้ย คิดว่ายาวๆ อุ้ย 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 <laughs> คิดว่ายาวไม่ใช่เหรอสุดแค่นี้เองเหรอไม่เป็นไรเท่านี้ก็พอแล้วเพราะว่า ที่ใช้อยู่มันก็แบบประมาณนี้แหละแต่ว่ามันไม่มีขาตั้งแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยสะดวกแบบเนี้ยมัน ไม่มีขาตั้งมันก็วางก็มันก็แบบล้มอะไรเงี้ยเนาะเอ๊ะคิดว่ายาวไม่ใช่ยาวนี่วะ แค่นี้เหรอ <laughs> สุดแค่นี้ <laughs> ถูกเองเนาะก็ไม่เป็นไรเอาแค่นี้พอแล้วก็มีอันนี้ก็จะเป็น กระเป๋าใส่นะคะกระเป๋าใส่โกโปรนะคะนี่ต้องซื้อ เพราะว่าเราใส่แล้วเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยระวังสักเท่าไหร่แบบเนี้ยเวลาเราใส่กรอบไว้มันก็จะป้องกันการแตกได้ดีนะคะ ไป ต้องมีกล่องนึง อันนี้อะไรนะ งั้นน่าจะเป็นฟิล์มแน่เลย นี่อันนี้เป็นฟิล์มนะคะ นี่สั่งมา2ชุดนะคะเป็นฟิล์มกระจกของ GoPro นะคะเพราะว่า นี่แหละสาเหตุที่ใหม่ไม่ระวังนะคะแล้วก็ทำแตกไป2ครั้งแล้วนะคะก็เลยต้องซื้อไอ้ที่ป้องกันมานะคะ อันนี้จะเป็นเคสนะคะเคส GoPro นี่ได้แล้วได้ของใหม่แล้วดีใจ <laughs> เอ้ยแต่ว่าโอเคนะคะก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะถ่ายรูป ก่อนนะคะว่า ฝรั่งยังดีอยู่อะไรนี้นะคะนี่ยังดีอยู่นะคะใหญ่เท่าหัวเลย เดี๋ยวแกะก่อน ที่เชียงตุงก็มีขายนะคะที่เขาส่งมาจากประเทศไทยเนาะก็จะเป็นลูกเล็กนะคะไม่ใช่ลูกใหญ่แบบนี้นะคะอันนี้พี่เขาแบบโอ้สั่งมาใหญ่มากเลยนะคะ มาเลยเมติกินก่อ
เจ้า นะ
ลากออกแล้วอ่ะเนี่ย <laughs> เอาไปปลูกได้เลยนะคะเนี่ยลากออกแล้วแล้วก็โอ้น่าจะปลูกง่ายด้วยนะคะเพราะว่าอยู่แบบนี้มันชื้นๆแบบนี้เนาะมันก็ออกมาแล้วอ่ะ
ผมยอมก็ปังนี้จ้ะ
โอเคนะคะ
เออเนี่ยไปปลูกอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปกินฝรั่งกันนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะแม่หมิ่นปะปอนู่นล่ะ ที่ปอกกินเหมือนเดี๋ยวนี้น่ะ
ฝรั่งมันกินนะ
อันนี้ให้น้องหอมหนุ่มลูกหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปกินฝรั่งกันนะคะว่าพี่เขาฝากมานี่จะอร่อยแค่ไหนนะคะต้องไปล้างก่อนหรือเปล่าหรือไม่ไปล้างก่อน กันครับ นี่นะคะเราจะไปปอกกินด
ครับอันตามจงคำนี่เลยค่ะ
ู ใจ อันนี้คือ ไม่ต้องปอกเปลือกแล้วเนาะ
ไม่เปิดมันอ่ะ
ไม่เปลือกเลยนะ
ดอกมาละ
ฮะ
มันปอกฮะ อันเป็นเมืองไทยนั่นใส่สีของจุ้งเนาะ
ใส่นั่นเป็นไนแดง
แดงอ่ะใส่เขาใส่สีกันขายใส่น้ำแดงน้ำเขียวอ่ะ
อ๋ออันนั้นสีเขียวนั่นมันเป็นมักบวย มักบวย
น้ำลายไหล
<laughs> เฮ้ย <laughs> แม่น้ำลายไหลกินไปก่อนเลย <laughs> อร่อยก็
อร่อย อร่อยจริงๆ
อร่อยวะ อร่อยแม่บอกว่าอร่อยนะ
ขอบคุณค่ะ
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 อุ้ยครึ่งเดียวก่อนนะแม่เพราะว่ามัน เยอะมากเดี๋ยวใหม่ขอชิมดูก่อนนะคะว่าอร่อยแค่ไหนมอนเบิร์นกินใช่ไหม ตก
น้องมาได้เลย
อร่อยมาก ไม่รู้ว่าลูกเท่าไหร่นะอร่อยมากแต่ก็ยังดีอยู่นะใจหายแวบๆนะคิดว่าแบบ กลัวมันจะเสีย <laughs> กลัวมันจะเน่านะคะก็ไม่เน่านะคะดีอยู่โอเคยังอร่อยนะคะ หวานมากเลยอะ หมากฝรั่งที่เชียงตุงนี่เขาจะเรียกว่า
หมากกาหมากเก๋ง
หมากเก๋ง
คืนนี่หมากเก๋งไตนี่หมากกา
<laughs>
วันมันกินหมากเก๋ง
ไทยนี่หมากกาขืนนี่หมากเก๋ง ที่เชียงตุงไทยขืนเขาจะเรียกว่าหมากเก๋งนะคะถ้าเป็นไทยใหญ่เขาจะเรียกว่าหมากกานะคะ อย่างเขาจะเรียกว่าหมากกล้วย สะใจมากเลยอะลูกใหญ่มากค่ะโอเคค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะขอไปกินลูกฝรั่งให้แบบหมดก่อนนะคะ <laughs> แล้วก็ใหม่ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆแฟนคลับจากประเทศไทยมากๆนะคะที่ส่งของดีๆแบบนี้มาให้นะคะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้น้องใหม่เชียงตุงนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมนะคะฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ